วันนี้เรามาลงไม้ผลนะคะ ที่สวนข้างหลัง อันนี้คือแมคคาเดเมีย ปลูกไว้10ต้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 ต้นตายไปต้นหนึ่ง เหลือ10ต้น แล้วก็วันนี้เราจะมาลงไม้ผล มีทั้งส้มโอ ทับทิมสยาม เงาะโรงเรียน มังคุด ละมุด แล้วก็ ลิ้นจี่จักรพรรดิ ทุเรียนมาเลนะคะ อันนี้ส้มโอ อันนี้หมากเม่า อันนี้เราปลูกเมื่อเดือนที่แล้ว มะละกอนะคะ แล้วก็กล้วยไข่ แถวนี้จะเป็นฝรั่ง ฝรั่งน้ำผึ้งไต้หวัน กล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า กล้วยเล็บมือนาง ปลูกรวมๆกันนะคะ อันนี้ลิ้นจี่ เงาะโรงเรียน ปลูกอย่างละต้นสองต้น อันนี้ทุเรียนนะคะ ตาจ๋าเป็นคนปลูกอันเนี้ย หน้าแล้งก็จะดูแห้งแล้ง เดี๋ยวไปปลูกกันนะคะ1 เดือนผ่านไป ที่เราปลูกต้นกล้วยแล้วก็ปลูกไม้ผลเอาไว้ ปลูกได้เดือนหนึ่ง ก็มีไฟป่า เกือบไหม้เข้ามาในสวนกล้วยของเรา ดีนะที่รถดับเพลิงเข้ามาช่วยดับให้ ส้มโอของเราก็โดนไฟลวกนะคะ ต้นหนึ่งแต่ก็ไม่ตายกำลังแตกกิ่งใหม่ นี่โดนส้มโอไปต้นหนึ่ง แล้วก็มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองก็โดนลวกไป3ต้น แต่ก็ไม่ตายนะคะ มันกำลังแตกใบใหม่ แมคคาเดเมียก็โดนไป2ต้นนะคะ อันนี้แมคคาเดเมียของเรา เนี่ย โดนไฟลวกไม่รู้จะฟื้นปะ แล้วก็ต้นนี้ ใครไม่รู้จุดเผาฟางอ่ะ เผาต่อฟางมันก็ลามนะคะ คุมไฟไม่ได้แล้วก็ลามมา ไหม้หมดเลย ถ้ารถดับเพลิงมาไม่ทันนะ โรงวานิลาของเราคงไปหมดอ่ะ กล้วยกำลังโต มะละกอ กำลังโตนะคะ คือดินน่ะ เราเอาดินซื้อดินมา มันเป็นดินเหนียวอ่ะ มันเป็นดินทรายปนดินเหนียว ต้นนี้ตาย เดี๋ยวต้องหามาซ่อม มีทั้งฮอลแลนด์ มีทั้งแขกดำ มีทั้งเตี้ยดำเนินนะคะ ปลูกปนๆกันไป แล้วก็ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยง ถ้าดินดีอ่ะ มะละกอมันควรจะโตกว่านี้แล้วอ่ะ แต่อันนี้คือแบบว่า มันเป็นดินเหนียว แล้วมันไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่ เราก็ต้องมาบำรุงดินใหม่ มันก็เลยโตช้า แต่เห็นสีเขียวของต้นกล้วยแล้วก็พอได้ชื่นใจบ้างนะคะ คนสวนก็มาฉีดน้ำ เปิดไอ้เนี่ย เปิดเทปน้ำพุ่งให้ทุกวัน เช้าเย็น แล้วก็ใส่ปุ๋ย ใส่ขี้ควาย แล้วก็ฉีดน้ำหมักเป็นช่วงๆนะคะ อันนี้ฟ้าลั่น เราเอากล้วยหอมมาจากบ้านนนนะ ได้2ต้นน่ะ ก็เดี๋ยวเอามาลงเพิ่ม